ต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของหน้า สองร้อยสิบหก นะคะ ประโยคเงื่อนไขหรือ if clause ความหมายของ if clause ก็คือความหมายว่าถ้านั่นเองนะคะ ถ้าหรือหากนะคะ ประโยคเงื่อนไขหรือ conditional sentence หรือ if clause หมายถึงประโยคที่ผู้พูดสมมุติหรือคาดการณ์ว่า ถ้ามีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นตามมา เรียกว่า if sentence หรือ conditional sentence และสามารถแบ่งประโยคเงื่อนไขออกเป็น ห้า ชนิดได้แก่ หนึ่ง เงื่อนไขที่เป็นจริงเสมอ สอง เงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้ สาม เงื่อนไขที่อาจเป็นจริงหรืออาจไม่เป็นจริงก็ได้ สี่ เงื่อนไขที่ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้ว และ ห้า เงื่อนไขที่มีลักษณะเป็นแบบผสม ส่วนของ if clause เนี่ยก็จะบอกเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ผลจะเป็นอย่างนี้ ถ้าคือส่วนประโยคที่ตามหลังถ้าจะเป็นเหตุนะคะ ส่วนหลังคำว่า if หรือประโยคที่อยู่หลังคอมมาในส่วนนี้จะเป็นประโยคที่บอกผลนะคะสำหรับในส่วนของโครงสร้างหลักๆของ if clause ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะคะ ได้แก่ส่วน if clause ส่วนที่เป็นประโยคเงื่อนไข กับส่วนที่เป็นประโยคหลักนะคะ ประโยค if clause ก็คือมันจะมี if แล้วก็ตามด้วยประโยคนะคะ ส่วนของประโยค main clause เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ตามหลัง if นั่นเองที่เป็นผลนะคะของการกระทำ คราวนี้เราจะมาดูในแต่ละแบบกันนะคะสำหรับ if clause
หนึ่ง คือ if ศูนย์ zero condition ค่ะ
ซึ่งในส่วนของรูปของ if clause เนี่ยนะคะก็จะมีข้อสังเกตว่าบางทีก็มีรูปพิเศษของ if clause ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน
แบบแรกคือ if ศูนย์นะคะ ไม่ได้มีความหมายเป็นเงื่อนไข
ได้แก่โครงสร้างประธาน ในส่วนนี้โครงสร้างของมันก็จะเป็น if ตามด้วย present simple present simple ก็คือประธานตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง comma ตามด้วย present simple ก็คือประธานตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งแล้วก็จุด full stop สังเกตนะคะ ถ้าเอา if วางไว้หน้าสุด comma จะต้องอยู่ตรงกลาง เหตุก็คือหลัง if หลังก็คือหลังของ comma ดังนั้นในส่วนของโครงสร้างแรกนี้เรียกว่า zero condition เงื่อนไขที่เป็นจริงเสมอ ความหมายของมันจะมีความหมายเท่ากับ when หรือแปลว่าเมื่อนั่นเองนะคะ ดังนั้นโครงสร้างของ if หนึ่งก็จะเป็น if present simple comma present simple ฉะนั้นส่วนนี้จะเป็นจริงเสมอ เช่น if we heat water it boils ถ้าเราต้มน้ำ น้ำย่อมเดือด หรือเมื่อเราต้มน้ำ น้ำย่อมเดือด
ต่อไปเป็น if หนึ่งค่ะ first condition
If ตามด้วย present simple ประธานตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง comma ตามด้วย future simple คือประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย verb infinitive เงื่อนไขนี้เป็นจริงในปัจจุบันหรืออนาคต เป็นเหตุเป็นผลกันและจะเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นจึงมีอีกสิ่งหนึ่งตามมา สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นตรงนี้เป็นเหตุนะคะ อีกสิ่งหนึ่งคือผลที่ตามมาหลังจาก if หลัง if จะเป็นเหตุแบบนี้ แล้วก็คอมมาแล้วก็ตามด้วยผลแบบนี้ ดังนั้นโครงสร้างของ if หนึ่งนะคะ เมื่อกี้เป็น zero คราวนี้เป็น if หนึ่งบ้างนะคะ ก็จะเป็น if present simple comma future simple จุด ในส่วนนี้ตัวอย่างเช่น If you eat too much, you will be sick. ถ้าคุณกินมากเกินไป คุณจะป่วย if หนึ่งเป็นปัจจุบันคือจะเกิดขึ้นได้นะคะ เนี่ยคือข้อสังเกตในการใช้ tense ที่ต้องใช้คู่กับส่วนของ if clause ด้วย ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม
If สอง หรือ second condition ค่ะ
โครงสร้างของมันคือ if ตามด้วย past simple คือประธานตามด้วย verb ช่องที่สอง comma ตามด้วยประธาน ตามด้วย would ตามด้วย verb infinitive เรียกว่า if สอง คือเงื่อนไขที่ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบัน ในส่วนนี้ก็คือความจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่เวลาพูดเนี่ยพูดว่ามันตรงกันข้ามกับความจริงในปัจจุบันนั่นเอง if สองเนี่ยเป็นไปเป็นไปไม่ได้เลยในปัจจุบันและผ่านมาแล้ว ประโยคจะติดที่ติด if จะเป็น past simple นี่คือข้อสังเกตนะคะ ประโยคติด if จะเป็น past simple tense อันนี้คือเป็นไปไม่ได้เลย ฉะนั้นจะมีโครงสร้างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดเยอะว่ามันเขียนผิดหรือเปล่า จริงๆมันไม่ได้ผิดนะคะ If I were you, I would not leave her alone. ถ้าฉันเป็นคุณฉันจะไม่ทิ้งหล่อนให้อยู่คนเดียว สังเกตนะคะ were เนี่ยปกติมันใช้คู่กับ you ถูกไหมหรือตัวของพหูพจน์ถูกไหมแต่พอมาอยู่ในส่วนของเอ่อ if clause เนี่ยมันใช้คู่กับ I were ซึ่งแสดงให้เห็นความเป็นไปไม่ได้เลยว่าปกติ I มันใช้กับ was ถูกไหมแต่ในส่วนของ if clause I จะใช้คู่กับ were เพื่อบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉันไม่สามารถเป็นคุณ หรือฉันไม่มีทางเป็นคุณได้เลย But I am not you. แต่ฉันไม่ใช่คุณ so I am not be able to stay with her. ดังนั้นฉันก็เลยไม่สามารถอยู่กับหล่อนได้ นี่คือตัวอย่างของ if clause เป็นไปไม่ได้ตั้งแต่เรื่องของกริยาแล้วใช้ were มาคู่กับ I นะคะ ตัวอย่างที่สอง If I were the king, I would help the poor. ถ้าฉันเป็นกษัตริย์ ฉันจะช่วยเหลือคนยากจน จะสังเกตว่า I were เนี่ยใช้คู่กับ if clause เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ ผิด grammar ไป แต่กรณี if clause เนี่ยไม่ผิด บางทีก็เป็น she were เหมือนกัน he were ก็มีเหมือนกัน ถ้าใช้ใน if clause นะคะ กรณี if สอง ที่เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน
สี่ คือ if สาม นะคะ third condition
คือ if ตามด้วย past perfect คือประธานตามด้วย had ตามด้วย verb ช่องที่สาม comma ตามด้วยประธาน ตามด้วย would have ตามด้วย verb ช่องที่ สาม เรียกว่า if สาม เงื่อนไขที่ตรงกันข้ามกับความจริงในอดีต ข้อสังเกตง่ายๆ คือประโยคที่ติด if จะเป็นอดีตที่เก่ากว่าใช้ past sim past perfect ประโยคที่ติด if จะเป็นอดีตเก่ากว่าใช้ past perfect ตรงนี้นะคะ ความหมายของมันก็คือมันเป็นไปไม่ได้เลยในอดีตนะคะ แต่พูดขึ้นมาเช่น If John had studied harder, he would have been a doctor. ถ้าจอห์นเรียนหนังสือให้หนักขึ้น จอห์นคงจะได้เป็นหมอ But John did not study harder, so he was not a doctor. แต่จอห์นไม่ได้เรียนหนังสือหนักในอดีต ดังนั้นจอห์นก็ไม่ได้เป็นหมอนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่พูดถึง if สาม ตรงข้ามกับอดีต ต่อไปเป็น mixed condition หรือรูปแบบของ if ที่เป็นเงื่อนไขแบบ mix หรือแบบผสม โครงสร้างของมันก็จะเป็น if ตามด้วย past perfect คือประธานตามด้วย had ตามด้วย verb ช่องที่ สาม comma ตามด้วยประธาน ตามด้วย would ตามด้วย verb infinitive ตามด้วย noun แล้วก็ full stop ข้อสังเกตของแบบผสมหรือ mixed condition จะมีคำว่า noun ต่อท้าย verb infinitive ด้วย mixed condition จะเป็นส่วนของการที่ประโยคหลังคำเชื่อม if จะตรงข้ามกับอดีต ส่วนหลังคอมมาหรือบางครั้งมันถูกโยงขึ้นมาหน้าประโยคก็ได้นะ มันสามารถสลับที่กันได้นะ ถ้าเอาส่วนของผลมาไว้ด้านหน้าเนี่ย if ที่ตามหลังลงไปเนี่ยจะไม่ต้องเติมคอมมาหน้า if อันนี้สามารถสลับที่กันได้นะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่าหลัง if เนี่ยมันตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีต ส่วนประโยคที่เป็นผลที่อยู่หลัง if clause เนี่ยมันก็จะตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบัน เช่น If my uncle had driven a car very carefully, the man would not be hit by him now. ถ้าลุงของฉันขับรถอย่างระมัดระวังมาก ชายคนนั้นคงไม่ถูกลุงขับรถชนในตอนนี้ Now แปลว่าในตอนนี้ ดังนั้นตรงข้ามกับอดีตก็คือ had driven very carefully คือจริงๆ เนี่ยลุงไม่ได้ขับรถระวังเลย ดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลยโดนรถชน But my uncle did not drive a car very carefully. แต่ลุงของฉันไม่ได้ขับรถระวังเลย So the man is hit by him. ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยตัวของผู้ชายคนนั้นก็เลยถูกลุงขับรถชน นี่ก็คือโครงสร้างทั้ง ห้า แบบของ if clause ต่อไปเป็นรูปพิเศษของ if clause นะคะ หน้าตาแบบนี้ก็เป็น if clause เหมือนกัน ออกข้อสอบได้หมดค่ะสำหรับกพตอนนี้เนี่ยเดายากเหลือเกินนะคะ เดาทางยากก็ดูไปให้มันหมดทั้งยากทั้งง่ายไปเลย ประโยคเงื่อนไขที่ไม่มี if แต่มีความหมายว่าเงื่อนไขหรือแปลว่าถ้า คือมันจะเป็นการใช้คำอื่นแทนคำว่า if โดยตัด if ออก และก็หาคำอื่นมาใช้แทนแปลว่าถ้า ได้แก่ใช้กริยาช่วย should มาใช้กับ if หนึ่งนะคะ ใช้คำว่า were มาใช้กับ if สอง และการใช้คำว่า had มาใช้กับ if สาม ซึ่งมักจะใช้ในภาษาเขียนมากกว่าภาษาพูดนะคะ ในการใช้รูป if แบบนี้นะคะ ที่จะใช้กริยาช่วยมาใช้ในความหมายว่าถ้า คำแรกเลยคือการใช้ should กับ if หนึ่ง คือเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดสิ่งนี้จะเกิดผลแบบนี้ ก็เอาคำว่า should มาแทนคำว่า if กลายเป็น should ตามด้วยประธาน ตามด้วย verb infinitive แล้วก็ตามด้วยส่วนขยาย comma ตามด้วยประธาน ตามด้วย will แล้วก็ตามด้วย verb infinitive เป็นกรณีที่เกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นจริงนะคะ ได้ โดยใช้คำว่า should เนี่ยมาแทนคำว่า if แปลว่าถ้า โครงสร้างพื้นฐานของมันคือ if ตามด้วย present simple comma แล้วก็ตามด้วย future simple แต่รูปนี้ใช้ should มาแทน if ตัวอย่างเช่น should she meet เห็นไหมคะ she มันเป็นสรรพนาม เอกพจน์ บุรุษ สาม แต่ meet ไม่เติม s เพราะว่า meet นั้นน่ะเป็น verb infinitive เห็นไหมคะ โครงสร้างของมันเป็นแบบนั้น จึงเป็น should she meet her her son comma he will tell her the truth ถ้าหล่อนพบลูกชายของหล่อน เขาจะบอกความจริงกับหล่อน If she meets ความหมายเดียวกันกับ if she meets her son he will tell her the truth ก็จะเป็นโครงสร้างเดียวกัน แต่ละ if แล้วใช้ should แทนกับ if หนึ่ง ต่อไปการใช้ if สอง และใช้ were มาเป็น if แทน if ในกรณีนี้ใช้กับประธานได้ทุกเพศทุกพจน์นะคะ โครงสร้างจะเป็น were ตามด้วยประธาน ตามด้วย to ตามด้วย verb infinitive แล้วก็ส่วนขยาย comma ประธานตามด้วย would ตามด้วย verb infinitive ส่วนหลังเหมือนเดิมแปะ ส่วนหน้าเปลี่ยนจาก if เป็น were แล้วก็โครงสร้างที่มีการเปลี่ยนแปลง โดยการเอาประธานขึ้นก่อนแล้วตามด้วย to แบบนี้ เป็น if สอง ตรงกับโครงสร้าง if สอง คือ if ตามด้วย present simple if ตามด้วย past simple comma ตามด้วย future in the past ก็คือส่วนของ would ตามด้วย verb infinitive นั่นเองนะคะ would w o นะคะ w o w o u L D would นะคะ ตามด้วย verb infinitive ของ if สอง ตัวอย่างเช่น were it to be rain comma I would take your umbrella ถ้าฝนตกฉันจะเอาร่มของคุณไป ซึ่งปัจจุบันฝนยังไม่ตก ฉันจึงไม่ต้องเอาร่มของคุณ โครงสร้างปกติที่ไม่ใช้ were ก็จะเป็น if it were rain I would take your umbrella นี่คือกรณี if ตามด้วย past simple ตามด้วย future in the past ก็คือ would ตามด้วย verb infinitive ต่อไป had บ้าง เอา had มาเป็น if ก็จะเป็น if สาม had ตามด้วยประธาน ตามด้วย verb ช่องที่ สาม แล้วก็ตามด้วยส่วนขยาย comma ตามด้วยประธาน ตามด้วย would have ตามด้วย verb ช่องที่ สาม เป็นเงื่อนไขที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีต ก็คือใช้ had มาแทนคำว่า if นั่นเอง แปลว่าถ้า คือ if ตามด้วย past perfect comma ตามด้วย perfect in the past ก็คือ would have ตามด้วย verb ช่องที่ สาม เป็น if สาม ตรงข้ามกับความจริงในอดีต เช่น had I loved her, I would have cherished her. ถ้าฉันรักเธอ ฉันจะทนุถนอมเธอ เพราะอดีตฉันไม่ได้รักเธอ ฉันจึงไม่ทนุถนอมเธอ If I have loved her, I would have cherished her. ในกรณีนี้ก็จะเป็นรูปปกติที่ใช้ if เห็นไหมคะ have ก็อยู่รูปของมันแบบนี้ต่อไปนะคะ แบบนี้ นี่ก็คือโครงสร้าง if clause ที่ต้องรู้นะคะ ทั้งรูปที่มีการใช้ตัวอื่นแทน if clause และ if clause ทั้งห้าจะมาดูส่วนของข้อสอบบ้างนะคะ ให้เราเปิดไปที่หน้า สองร้อยสิบเก้า นะคะสำหรับแบบฝึกหัดของ if clause ในข้อแรก if I you I would go out อันนี้เพิ่งสอนไปเมื่อกี้เองนะคะ เราดูเลยว่ามันมีคำว่า if แล้วก็มีประโยคหลังมาให้ว่า would go ก็คือเป็น would ตามด้วย verb infinitive ข้อนี้จึงต้องตอบ if สอง และ if สอง ข้อนี้ต้องตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบันคือ I ต้องไม่ใช่ฉัน เพราะว่าฉันไม่มีทางเป็นคุณได้ คำตอบจึงเป็น if I were you, I would go out คำตอบจึงเป็น if สอง ว่าตรงข้ามกับความเป็นจริง ในปัจจุบันต้องใช้ were ข้อสังเกตนี้สังเกตจาก would go out เห็นไหมคะ เป็นข้อสังเกตว่าเป็นส่วนของเอ่อประธานตามด้วย would ตามด้วย verb infinitive นั่นเองนะคะ ดังนั้นต้องเป็น past simple ข้อ สอง ตอบอะไรดีคะ If we have no air, we จุดจุดจุด ในส่วนนี้ตัวเลือกก็จะมี A should B will die C would die D would have died ในข้อนี้ข้อสังเกตง่ายๆ คือ have เนี่ยเป็น verb ช่องที่หนึ่งนะคะ จะเป็น if อะไรดีที่บอกว่าสิ่งนี้เป็นการพูดถึงการกระทำที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้ามีเหตุแบบนี้ผลจะเป็นแบบนี้ ข้อนี้จึงต้องตอบข้อ B will die นะคะ ถ้าเราไม่มีอากาศหายใจเราจะตายนะคะ if หนึ่ง คือ if ตามด้วย present simple คือมี have ตรงนี้ตัวใบ้ให้แล้วนะคะ ตามด้วย will แล้วก็ตามด้วย verb infinitive ในข้อนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนที่เลือกได้ แต่ถ้าสมมุติว่าในข้อนี้เนี่ยไม่มี will die แต่มีคำว่า die เฉยๆ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นจริงเสมอ ถ้าเราไม่มีอากาศเราก็ตายก็จะใช้ zero condition ได้เช่นเดียวกัน คือ if ศูนย์นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่อันนี้มันมีใกล้เคียงที่สุดคือข้อ B นะคะ ในข้อนี้จึงต้องตอบ will die เป็น if หนึ่ง นั่นเองนะคะ ถ้าพวกเราไม่มีอากาศพวกเราจะตายนะคะ เรามาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ อ่ะ ในข้อที่ สาม ตอบอะไรดีคะ The boy would have studied better if he dot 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 attention to reading books. A plays B paid C would have paid D had paid. ในข้อนี้ต้องดูให้ก่อนว่า if เนี่ยมันมาอยู่ด้านหลังนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยประโยคด้านหน้าเป็น have would have studied ซึ่งเป็นส่วนของเอ่อส่วนของโครงสร้างของ if ตัวหนึ่งที่บอกเรื่องของตรงข้ามกับความจริงในอดีต นั่นคือ if สาม นั่นเอง ฉะนั้นด้านหน้ามันเป็น would have studied ด้านหลังจะต้องเป็น if แล้วก็ตามด้วย past perfect ข้อไหนเป็น past perfect คะคำตอบคือข้อ D dog นั่นเองนะคะ คือเด็กผู้ชายจะเรียนดีขึ้น ถ้าเขาตั้งใจอ่านหนังสือ จริงๆแล้วเนี่ยในอดีตคือคือเขาไม่ได้ตั้งใจเรียนเลยนะคะ เขาเขาเเรียนไม่ดีขึ้นเลยเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจอ่านหนังสือนั่นเอง เป็น if สาม ที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีตนะคะ เพราะว่ามันยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ข้อสังเกตก็คือเราเจอคำว่าอ่ะเราเจอคำว่า would have studied เราเห็นแล้วว่ามันเป็นโครงสร้างของ if สาม ด้านหลัง if ตัวนี้คือหลังคำเชื่อม if เนี่ยนะคะ จึงต้องเป็น past perfect นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ Tom change his mind. I will suggest him more. ในข้อนี้เนี่ยมีข้อสังเกตนะคะ แน่นอนนะคะ มันจะมีสิ่งที่น่าสนใจคือมันจะมีโครงสร้างที่แปลว่าถ้าแต่ไม่ใช้ if ในด้านหลังเนี่ยมันเป็น future simple ฉะนั้นจะต้องเป็น if หนึ่งที่จะต้องใช้ในความหมาย if แล้วก็ถูกโครงสร้าง เพราะว่า change เนี่ยเป็น verb infinitive ดังนั้นข้อ A ผิดใช้ไม่ได้ละ มันต้องใช้เป็น if หนึ่งที่เป็นโครงสร้างที่ไม่ใช่ if นั่นคือ should ตอบข้อ B นั่นเองนะคะ Should Tom change his mind? I will suggest him more. ถ้าทอมเปลี่ยนใจ ฉันจะแนะนำเขาให้มากขึ้น ข้อนี้เป็นการใช้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุเป็นผลกัน และสามารถเป็นไปได้ โดยละ if และใช้คำว่า should แทน ดังนั้นอันนี้ยังคงเป็น if หนึ่งอยู่ เพราะว่าสังเกตจาก will suggest นะคะ ที่เป็น will ตามด้วย verb infinitive ดังนั้นจึงต้องเป็นโครงสร้าง should ตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วย verb infinitive เป็น if หนึ่งที่ละคำว่า if นั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อ ห้า ตอบอะไรดีคะ If Sam จุดจุดจุด to do me a favor I จุดจุดจุด A promise comma I would please ข้อ B promised comma I would be pleased ข้อ C had had promised comma I will be pleased ข้อ D had been promised comma I would pleased ข้อนี้ตอบข้อ B boy ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ กรณีที่โครงสร้างเนี่ยมันถูกต้องที่สุดเลยนะคะ ที่เราเรียนมาจะต้องใช้ จริงๆแล้วในข้อนี้เนี่ยมันเป็นตัววัดได้ว่าเราเข้าใจโครงสร้างของ if นั้นๆ หรือเปล่านะคะคำตอบคือใช้ if สอง นะคะ ก็คือประธาน Sam ตามด้วย verb ช่องที่ สอง ก็คือ past simple นะคะ comma แล้วก็ตามด้วย would นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ would แล้วก็ตามด้วย verb infinitive นะคะ ดังนั้นในส่วนนี้จึงเป็นถ้าถ้า Sam ได้สัญญาที่จะช่วยเหลือฉัน ฉันคงจะดีใจ please นะเติม ed ด้วยนะคะ be pleased นะคะ ข้อนี้จึงต้องตอบ if สอง เพราะเป็นโครงสร้างที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือ if ตามด้วย past simple comma ตามด้วยประธาน ตามด้วย would ตามด้วย infinitive เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบัน จริงๆ เนี่ยเขาไม่ได้ช่วย ไม่ได้สัญญาว่าจะช่วยเลย ฉันจึงไม่ได้ยินดีนะคะ โครงสร้างเนี่ยคำง่ายๆ คือข้ออื่นมันไม่ถูกเลยอะค่ะ ดังนั้นจะต้องแม่นโครงสร้าง และข้อสุดท้ายนะคะของ if clause นะคะ ในหน้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก็คือ If they dot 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 their difficulties, it would have been possible for me to do something for them. ข้อนี้จะต้องเป็นกริยา explain แต่จะทำยังไงให้ใช้คู่กับ would have been ให้ได้ ดังนั้นโครงสร้างนี้ง่ายมากเจอ if แสดงว่าต้องเอาโครงสร้างหลัง if ความเชื่อม if มาเติม เพราะมันใบ้ให้จาก would have been จึงเป็น if สาม ข้อไหนเป็น if สาม คะ หลัง if จะต้องเป็น past perfect ข้อไหนเป็น past perfect คะ ลองคิดตามนะคะ ข้อนี้ข้อไหนเป็น past perfect ข้อ D dog เป็นคำตอบนั่นเองนะคะ กลายเป็น had, had explained. If they had explained their difficulties, it would have been possible for me to do something for them. ถ้าพวกเขาได้อธิบายความยากลำบากของพวกเขา ฉันจะทำบางอย่างเพื่อพวกเขา เป็น if ที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีตนะคะ คือ if ตามด้วย past perfect comma ตามด้วยประธาน ตามด้วย would ตามด้วย have ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีต นั่นคือจริงๆ แล้วเนี่ย เขาไม่ได้อธิบายความยากลำบากเลย ฉันก็เลยไม่ได้ทำอะไรเพื่อเขา จบค่ะสำหรับในส่วนของ if clause ค่ะ